เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกมงานเลี้ยงของราชินีหรือว่าเกมใหม่ของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็วันนี้เลื่อนไปเลื่อนมาเอ้ามันแปลกๆน่าจะเป็นเกมใหม่นี่จัดมาเลยเกมใหม่ของค่าย พี จี ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป V สาม ไปด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับอีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมี พาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนมาวันนี้มาลองเกมใหม่ของค่าย พี จี กับเกมงานเลี้ยงของราชินีกับทุน สองพัน บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมี พาวาร์ป V สาม มาขอดูตารางการจ่ายก่อนแล้วกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงเกมใหม่มา test เกมใหม่สัญลักษณ์สัญญาลักษณ์ scatter ก็จะเป็นเนี่ยวงวงเงี้ยนะเขียน scatter นะ Y เป็นราชินีตามมาด้วยพวกอาหารต่างๆไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะก็ตามนี้แล้วก็ เอ เค คิว เจ สัญลักษณ์บางตัวอาจจะกินพื้นที่สองสี่ช่องของเขาก็เป็นสัญลักษณ์ยาวนะคนก็เป็นเนี่ยเป็นนี้นะแล้วก็ Y Y จะปรากฏแค่แถวสอง สาม สี่ ห้าเท่านั้นแถวแรกจะไม่มี Y นะก็จะเปลี่ยนจากกรอบเงินเป็นกรอบทองก่อนแล้วถึงจะเป็น Y โอเคเข้าใจได้ scatter ใช้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวใช้ซื้อซื้อ feature ได้ตารางการจ่ายมีทั้งหมดสองร้อยโอ้เยอะทุกคนไปไปต้องพูดพร่ำทำเพลงซื้อไปเลยดอกแรกเจ็ดร้อยห้าสิบ let's go ปาเดิมปาเดิมเกมใหม่ไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวสิบสี่หมุน let's go งั้นแปดตัวก็น่าจะประมาณสิบสองหรือว่าสิบหมุนหรือว่าแปดหมุนประมาณนั้นนะจ่าย A มาอ๋อนับข้างล่างด้วยอ๋อนับแถวข้างล่างด้วยอ๋อมันจะเป็นไม่ใช่เพาบนจะกลายเป็นเพาล่างแทนโอเคทุกที่มันจะเป็นเพาบนนะปั๊บ A จ่ายมาคูณสองแล้วคูณสาม Y แถวสาม J Q สวยงามโอเคคูณสี่ไปตัวถูกอู้ยแน่นอยู่อาหารอะไรวะนะคูณห้าไปดอกนี้ไหลไปที่คูณหกตัวคูณค้างหรือเปล่าโอเคตัวคูณค้างนะทุกคนคูณแล้วคูณเลยนะค้างเออถือว่าน่าเล่นอยู่หรือเปล่าต้องลองดูปั๊บอืมถือไปเจ็ดร้อยห้าสิบดอกนี้เหมือนจะไม่คุ้ม Y คูณหกไปโอเค โอเปลี่ยนเป็น Q ไม่สวยจัด ถ้าได้ตรงกลางนะ ถ้าข้างหน้าเป็น Q ได้ตรงกลางเป็น Y เต็มเลยนะ จัดไปรางวัลตัวสองร้อยหกสิบสี่บาทดูดิ เพราะมันเป็นสีทองหมดแล้วนะทุกคนดู เมื่อกี้ถ้าเกิดได้ Y ตรงกลางก็นะ จ่าย J มา เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นสวยๆ โอ้โห ไม่สวย รอบแรกขาดทุนแบบไม่ต้องสงสัย ขาดทุนแบบไม่ต้องสงสัย จัดไปสี่ร้อยสามบาท ขาดทุนแบบไม่ต้องสงสัย ถือว่าจ่ายดีไหมก็ อืม ตัวจ่ายมันเยอะนะทุกคน อย่าสี่ตัว สี่ตัวกี่หมุน อ่ะสี่ตัวสิบหมุน ห้าตัวน่าจะสิบสอง แล้วก็หกตัวสิบสี่ ประมาณนั้น ปั๊บ Y มาโอเค คูณไปก่อน ไหลไปก่อน A มา ช่องล่างช่องสอง เอ้า อืม ไม่มี ก็ยังงงๆอยู่นะทุกคน <laughs> ก็จะมาดูข้างล่างแทนทุกทีเผาไปอยู่ข้างบนไง ไอตัวข้างล่างเนี่ย ไอตัวไหลข้างล่าง อืมตานี้หยาบจัด โอ้โห หยาบจัดเลยนะเนี่ย โอ้โห รอบนี้หยาบจัดเลย จ่าย J เปลี่ยนเป็น โอ เปลี่ยนเป็น K อืม ได้อยู่ มา อันเนี้ย ปลาเนี่ยใช่ไหมเออ ปลามาแถวแรก โอ้ยแล้วแถวแรกมันมีแต่พวกอักษรล้วน อักษรอย่างเดียวเลย จัดไปรางวัลโตสองร้อยหกสิบเก้าบาท อืม ส่วนใหญ่จะจ่ายอักษรบ่อยนะ อืม ขาดทุนทุกเปิดเลยว่ะทุกคน ขาดทุนทุกเปิดเลยว่ะ เกมใหม่ค่ายพีจีมาถึงก็เอากูแล้ว ไม่เหมือน Destiny นะ of Sun and Moon อะ <laughs> ไอพระจันทร์พระอาทิตย์อะอันนั้นเอาเรื่องอยู่ โอเค จ่ายมา Wise Wise แถวสอง Wise แถวสองโอเค ได้เล่นมา นิดเดียวว่ะ คูณสามไป อืม หลังๆเริ่มมา เริ่มมาละ ไอเป็นรูปภาพเนี่ย จ่ายรูปภาพบ้าง เออ จ่ายอย่างเงี้ยรูปภาพเปลี่ยนสวยๆจ่ายรูปภาพเปลี่ยนรูปภาพด้วย จ่ายมาก่อนร้อยเก้าสิบสองไปต่อ โอเค เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอ๋อเหเปลี่ยนอย่างนี้ก็ยากดิ เปลี่ยนอย่างนี้ก็ยากดิครับ เดี๋ยวอะไรเหลืออีกหกหมุนดีนะมันไหลเรื่อยๆตัวคูณมันก็จะคอมโบไปเรื่อยๆถ้าเกิดมันว่าวนี่ก็หยุดอยู่แค่นั้น อืม อืม อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ว่าวหมดเลยเหรอ โอ้โหถ้าว่าวหมดก็เกินไป ขอจ่ายตัวแพงๆหน่อยเออเปลี่ยนเลยสวยขอร้องโอ้เปลี่ยนเป็นเค ไม่สวยอย่างนี้ แหกทุกไม้จริงๆว่ะทุกคน แหกทุกไม้ แหกทุกกฎ มา ดอกสุดท้าย ขอร้อง ขอร้องจ่ายบ้างนะ จ่ายบ้างขอร้อง let's go อืม วนก่อนวนแล้วกดตรงที่รอเรือ รอเรือแต่ไม่รอจ่ายนะขอจ่ายเลยไม่ต้องรอคิวเดี๋ยวสองรออยู่อืมอืม อืม คิวมาก่อนไปเปลี่ยนเป็นคิว เปลี่ยนเป็นคิวโอ้โหเป็นไรวะน่ากิมจิหรืออะไรอะทุกคน โอ้จ่ายอยู่โอเคสวยคิวมาเต็มแผงไป หรือว่าจ่าคิว ปั๊บอืม ก็เกลือเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน พระราชินี พระราชินี งานเลี้ยงพระราชินี มาเลี้ยงพระราชินีอ่ะไม่ได้มาเลี้ยงตัวเองนะมา scatter แตกในปะละ ไม่ฮะ อืมเอาตังค์มาให้พระราชินีแหละ อืมสมกับชื่อเกมเลย เอาตังค์มาให้พระราชินีของจริง อืม ว้าวจะสุด แหกทุกเปิดจิกจิกเกบาย อืมร้องนี่อย่างเงี้ย แหกทุกเปิดของจริง เรียบร้อยไปตามระบบครับเกมใหม่แดกตังอีกแล้ว เกมใหม่แดกตังอีกแล้วโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมา วาร์ปอยู่ที่เกมงานเลี้ยงของพระราชินีหรือว่า งานเลี้ยงของราชินีนั่นเองก็ มารีวิวให้ดูแล้วกันนะสำหรับเกมใหม่ค่าย พี จี ก็แวะมาเฉยๆเดี๋ยวงวดหน้าจัดเต็มให้นะทุกคนเดี๋ยวงวดหน้ามาจัดเต็มให้แล้วกัน อาจจะงงๆหรือว่าโดนไปหลายคนอยู่ ก็วันนี้แค่แวะมารีวิวก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียบี พาวาร์ป V สาม ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น